มุมนี้ลงยากนะ แต่ก็โดนนะครับ เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Hard นะครับผมอยู่กับผม Bigky นะครับก็วันนี้อยู่กับแบ่งทริค EP ที่ 3 แล้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาแนะนำมุมปาระเบิดฝั่งเรดทีมนะครับหรือว่าฝั่งบุกนะครับด่านเรือดำหรือว่าด่านเซี่ยงไฮ้นะครับผมก็คือมันมีหลายจุดมากนะครับก็คือฝั่งแดงมีหลายจุดมากที่ผมลองไปค้นหามานะครับก็วันนี้มีทีมงานเพิ่มมาหนึ่งคนครับคือน้องก๊อตนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องน้องไว้ให้ก็ไปกดติดตามกันนะครับก็คือมาเป็นทีมงานแล้วผมคือเป็นตัวโดนระเบิดให้นะครับก็จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่ามันโดนจริงไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วก็มุมแรกนะครับก็คือมุมในหลังกล่องนี้นะน้องก๊อตจะยืนตรงนี้นะครับก็เราจะปาจากแคบแดงลงมาตรงนี้นะครับ ก็คือปากันตัวฝั่งน้ำเงินอ่ะเขามารอหลอยตัวรอออกแคบนะครับเขาจะมานั่งกันแถวนี้แหละโอเค เดี๋ยวไปดูครับ คือ เราไปตรงแคบแล้วก็เนี่ยหาตรงจุดดำๆจุดนี้ครับที่ผมยิงอยู่เนี่ย แล้วก็ยืนไป แล้วก็เส้นเขียวทาบกับขอบกำแพงอ่ะ ที่ผมตามที่ผมวางนะมันจะไปตกตรงหลังกล่องพอดีนะครับตรงที่น้องก๊อตอยู่ ดูนะครับเนี่ย คิวจะขึ้นชื่อฝั่งขวามือนะผมซูมให้ดู นะอันนี้คือมุมแรกนะครับ ต่อมาแล้วเป็นมุมตรงกล่อง5นะครับผมมุมนี้ก็คือ มุมถ้าฝั่งน้ำเงินเขามาถึงมุมนี้ได้เราจะปาจากที่เดิมนะเป็นตรงที่แคบแต่ว่า เราจะ กระโดดปานะครับเพื่อให้มุมมันถึงแต่มุมนี้มันปายากนะ มันยากนิดนึงครับบริเวณอยู่ตรงนี้ครับกะตรงเนี้ย ยืนแล้วก็ต้องกระโดดปานะ เอาเป้าวางขึ้นเหนือกำแพงแล้วก็ต้องกระโดดปานะครับ มุมนี้ลงยากนะ แต่ก็โดนนะครับ ครับมุมต่อไปได้อยู่ตรงกล่อง2ใบนะครับเป็นมุมที่ชอบฝั่งน้ำเงินชอบมาดักเหมือนกันนะดักตัวออกแคบนะครับ นะแล้วก็จะมายืนตรงกล่อง2ใบนี้ตรงกล่องของแคบ2ใบก็ยืนตรงนี้นะครับเอาหลังชิดกำแพงนะครับหลังชิดกล่องนะ แล้วก็เล็งตรงขอบหน้าต่างยกขึ้นสูงนิดนึงนะฮะแล้วก็ปาครับกดนั่งปานะไม่ต้องกระโดดอะไรทั้งนั้นนะครับระเบิดจะลงมาโดนพอดีนะครับตรงหลังกล่องตรงนี้นะครับ ถ้าใครดักเราก็ได้ฟรีได้คิวฟรีไปนะครับ ต่อไปมุมตรงนี้นะครับก็จะมีคนมาดักเหมือนกัน ฝั่งน้ำเงินเขาชอบมาดักออกแคบเหมือนกันหรือไม่ก็รอยิงกล่อง5นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าปายังไงนะครับถ้ามีคนอยู่ตรงนี้ เรามายืนตรงนี่เลย ตรง หน้าประตูโกดังครับกำแพงเหล็กตรงนี้นะครับเล็งตรงนี้นะตรงขาวๆตรงเนี้ย แต่เราต้องกระโดดปานะครับถ้าไม่กระโดดปาจะไม่ถึงนะครับ เอาวางเป้าไว้ขึ้นสูงๆตรงเหนือเมฆกระโดดปาครับ ระเบิดจะไปลงตรงนั้นพอดีนะครับตรงที่ผมบอกนะ ก็จะมีคนอยู่เราก็จะได้คิวฟรีไปนะครับผม มุมต่อมาครับเป็นมุมเกิดน้ำเงินนะครับเผื่อแบบว่ามีตัวรอดักเนียนเรานะครับเวลาเราจะอ้อมอันนี้ผมพูดในฝั่งแดงนะคือถ้าฝั่งน้ำเงินเขามารอดักตรงเนี้ยตั้งแต่ฐานเกิดสมมุติเราวิ่งออกมาอ้อมเราจะอ้อมฝั่งน้ำเงินเขาอะถ้าเราวิ่งออกมาตรงทางเนี่ย ทางเรือเล็กอะเราจะโดนยิงฟรีนะครับ แต่เราต้องเช็คก่อนว่ามีตัวอยู่หรือเปล่าในการที่เราปาอยู่ตรงนี้ครับยืนตรงหลังกล่องกล่องหนึ่งไปตรงนี้นะเขาเรียกว่าอะไรว่าตึกหรือสักอย่างอะ แล้วก็เอา เป้าผมเนี่ย ทาบเส้นหน้าต่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เถิบออกมานิดนึงครับ ให้มันอยู่ประมาณเมฆปลายเมฆครับแล้วก็กระโดดปาครับ ก็จะโดนพอดีนะฮะ คือมุมนี้ก็ได้เลยนะถ้ามีคนมาโดดถ้ามีคนมารอเนียนนะ มุมต่อไปนะครับเป็นมุมตรงนี้นะครับผมก็มุมที่น้องก๊อตเขายืนอยู่นะก็คือเผื่อมีตัวมาแอบนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยยืนหลังประตูโกดังนะครับประตูเหล็กโกดังแต่มุมนี้ต้องระวังตรงหน้าห้องคอมนิดนึงนะฮะกับแถวห้องคอมกับประตูนะครับเพราะว่าเขาจะยิงเราฟรีได้ถ้าเขายังอยู่นะฮะ เส้นนี้นะที่ผมยิงอยู่นะเส้นนี้เลยนะครับ วางเป้าไว้ตรงครับก็วางให้มันสูงๆครับกระโดดปาครับ ระเบิดจะไปตกตรงนี้พอดีนะครับผม ก็ต้องฝึกนะผมบอกเลยนะคือถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้นะมันต้องแบบมาถึงอ่ะแล้วก็กะเส้นเนี่ย ประมาณเส้นที่2ของหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องกระโดดปาดีๆนะผม ต่อไปมุมนี้นะครับผม ต่อไปเป็นมุมหลังกล่องหนึ่งใบครับตรงชอบฝั่งน้ำเงินก็มาดักกันเหมือนกันนะฮะ ดักตัวฝั่งแดงที่มาอ้อมนะครับผม แล้วจะมีระหว่างตรงสองไม้เส้นนี้นะครับผมก็ยืนชิดกำแพงเลยนะยืนชิดเส้นขอบไม้นะครับผมโอเคนะครับวางไว้ตรงนี้วางเป้าไว้ตรงนี้แถวนี้นะบริเวณตรงกลางเมฆอ่อนๆนะผมแล้วก็ไม่ต้องกระโดดหรือไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับปาได้เลยครับ ระเบิดจะไปลงตรงกล่องนั้นพอดีนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะผมมุมต่างๆกี่มุมวะก๊อตที่เราทำกันมาทำได้ประมาณ7 7 7มี7ที่ประมาณ7มุม
ไม่ได้ตรงนี้
ใช่มีประมาณ7มุมนะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันดูนะก็คือถ้าเอาตรงๆมุมมองผมนะว่าเวลาเล่นแบบว่าเล่นแบบเป็นทีมในเกมแบบเราไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะมันแทบไม่ได้ใช้หรอกแต่ถ้าเป็นแข่งหรือว่าเป็นอะไรพวกเนี้ยที่เล่นเป็นทีม 5-5 เงี้ยผมว่ามันได้ใช้นะครับเพราะว่าเขาจะเล่นสไตล์กันดักกันเขาจะไม่เล่นโถมกันเท่าไหร่นะครับ ก็ลองกันดูนะลองไปใช้กันดูนะผมก็ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องก๊อตกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมมุมแถมให้อีกมุมนึงครับเป็นมุมตรงกล่องหลังโกดังนะครับ ไปกล่องหนึ่งตรงนี้นะครับถ้าสมมติเราอยู่อย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้แบบว่าอยู่ซึ่งหน้าต่อหน้ากันก็ต่างคนต่างไม่กล้าเดินเพราะว่าถ้าใครเดินก็โดนยิงฟรีทั้งคู่นะฮะ ก็เราจะใช้ระเบิดปากกันก็คือ นั่งลงหลังกล้องนะครับแล้วก็เอาเป้าเนี่ยวางตรงก้อนเมฆตรงนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ แล้วก็กดปาได้เลยครับ ระเบิดจะไปตกลงหลังกล่องพอดีนะครับ บึ้มนะฮะถ้าใครอยู่หลังกล่องก็ตายนะครับ อันนี้เป็นมุมแถมนะครับก็ลองปรับใช้กันดูนะฮะ